ซิฟิลิสกับ Hiv ต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ซิฟิลิสและ Hiv เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งคู่นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 สาเหตุของโรค ซิฟิลิสเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ ส่วน Hiv เกิดจากเชื้อไวรัส ข้อที่ 2 การติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันค่ะ อย่างเช่นปาก ทวารหนัก และช่องคลอดค่ะ อีกทั้งยังติดต่อผ่านเลือด หรือจากแม่สู่ลูกระหว่างตั้งครรภ์หรือคลอดค่ะ ข้อที่ 3 อาการ อาการของโรคซิฟิลิสจะมีหลายระยะนะคะ อย่างเช่น ระยะแรก จะมีแผลบริเวณอวัยวะเพศ หรือว่าช่องปากค่ะ แต่จะไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ระยะที่ 2 จะมีผื่นตามร่างกายค่ะ โดยสังเกตได้ง่าย ๆ อย่างเช่น ฝ่ามือและฝ่าเท้าค่ะ ระยะที่ 3 จะเป็นระยะแฝงค่ะ ซึ่งจะไม่มีอาการ ส่วนระยะที่ 4 อันนี้จะเป็นระยะที่ร้ายแรงที่สุดของโรคซิฟิลิสค่ะ จะทำลายทั้งระบบประสาทสมองและส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ส่วน Hiv ระยะแรกอาจจะไม่มีอาการนะคะ หรือจะมีอาการแค่เป็นไข้อ่อนเพลีย หรือว่าเป็นหวัดธรรมดาค่ะ เมื่อไวรัสทำลายภูมิคุ้มกันมากขึ้น อาจจะนำไปสู่โรคเอดส์ได้นะคะ และที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือเสี่ยงที่จะทำให้ร่างกายติดเชื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ และเป็นโรคแทรกซ้อนได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 4 การรักษาและการตรวจนะคะ การตรวจซิฟิลิสสามารถตรวจได้จากเลือดค่ะ และรักษาหายได้ด้วยยาปฏิชีวนะ ส่วน Hiv ตรวจเลือดหาภูมิต้านทานไวรัส ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ แต่สามารถควบคุมได้ด้วยยาต้านไวรัสค่ะ ทั้ง 4 ข้อนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างซิฟิลิสกับ Hiv ค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับซิฟิลิสข้อไหนอีก ก็อย่าลืมทักมาหรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพันจะมาทำคลิปดีๆ และให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับโรคนี้อีกค่ะ